สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวสำคัญโดยตรงเลยนะครับ จากโรงเรียนสามพาดพิทยาคาร เป็นประกาศสำหรับน้องๆ นักเรียนชั้นม.1 แล้วก็ผู้ปกครองที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะสำหรับปีการศึกษา 2568 ที่กำลังจะเริ่มนี้
ใช่ครับ เป็นเรื่องของกิจกรรมทดสอบความรู้เพื่อวางแผนพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน เรามาลงรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะ
ข้อมูลสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ที่ต้องทราบกันก็คือการทดสอบเนี่ยจะมีขึ้นวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2568
อือฮึ
เวลา 9 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้าครับ ที่โรงเรียนสามพาดพิทยาคารเลย
ค่ะ ก็คือสอบที่โรงเรียนเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เน้นย้ำว่าสำหรับนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนเลยนะครับ ที่จะต้องเข้ารับการทดสอบนี้
ค่ะ และชื่อการทดสอบนี้ก็น่าสนใจนะคะ ทดสอบความรู้เพื่อวางแผนพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน คือคำว่าวางแผนพัฒนาศักยภาพเนี่ยค่ะ มันสำคัญนะ
ครับสำคัญยังไงครับ
คือมันบอกเราว่าโรงเรียนไม่ได้มองว่านี่เป็นการสอบเพื่อคัดเลือก หรือว่าตัดสินเกรดอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ
แต่มองเป็นการเก็บข้อมูลเบื้องต้นมากกว่า เพื่อจะได้รู้จักนักเรียนแต่ละคนว่าถนัดด้านไหน หรือว่าต้องการส่งเสริมอะไรเป็นพิเศษตั้งแต่เนิ่นๆ
อ๋อครับ เหมือนกับว่าเป็นการทำความรู้จักกันในเชิงวิชาการก่อน ตั้งแต่เปิดเทอมเลย เพื่อจะได้วางแผนสนับสนุนได้ถูกทางอย่างนั้นไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย ถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ มันก็สอดคล้องกับคำขวัญของโรงเรียนเลยค่ะ ที่ว่า โรงเรียนดีใกล้บ้าน สานต่ออนาคตเพื่อการศึกษา
อืม
การทดสอบนี้ก็เหมือนเป็นก้าวแรกของการสานต่ออนาคตนะคะ เพราะโรงเรียนพยายามทำความเข้าใจเด็กๆ ตั้งแต่ต้นเลย
ครับผม
จะได้มอบการศึกษาที่เหมาะสม แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการได้ตรงจุดที่สุดตลอดปีการศึกษา หรืออาจจะมองยาวไปถึงอนาคตของเขาเลยก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วรูปแบบการทดสอบนี่เป็นยังไงบ้างครับ ทางโรงเรียนได้แจ้งไว้ชัดเจนไหมครับ
อ๋อ ชัดเจนครับ เขาบอกว่าจะเป็นข้อสอบแบบปรนัย
ปรนัยนะครับ
ใช่ครับ หรือที่เรียกง่ายๆ ก็คือแบบเลือกตอบนั่นแหละครับจำนวนทั้งหมด 100 ข้อ โอ้100 ข้อ
ครับ ใช้เวลาทำ2 ชั่วโมง เนื้อหาก็จะครอบคลุม 4 วิชาหลักๆ เลยครับ คือคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ
การที่เลือกสีวิชานี้ทั้งคณิต วิทย์ ไทย อังกฤษเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่า โรงเรียนให้ความสำคัญกับทักษะพื้นฐานมากๆเลย
ครับผม
ทั้งเรื่องคำนวณ การคิดวิเคราะห์ แล้วก็ทักษะภาษา ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้วิชาอื่น ๆ ต่อไปนะคะ
ใช่เลยครับ
ส่วนรูปแบบที่เป็นปรนัย100ข้อในเวลา 2 ชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะพอประเมินได้ว่าเป็นการวัดความรู้ความเข้าใจในภาพรวมๆมากกว่านะคะ
อ๋อ คือไม่ได้วัดความเชี่ยวชาญเฉพาะทางลึก
น่าจะยังไม่ใช่ในขั้นตอนนี้ค่ะ อาจจะเป็นการดูภาพกว้างๆ เพื่อให้เห็นพื้นฐานของนักเรียนแต่ละคนในด้านหลักๆ ก่อน
ๆ ครับ เพื่อที่จะได้เอาไปวางแผนการเรียนการสอนต่อไปได้
ใช่ค่ะ ให้คุณครูทางโรงเรียนเห็นภาพรวม แล้วก็นำไปวางแผนการสอน หรืออาจจะจัดกิจกรรมเสริมให้เหมาะสมกับนักเรียนกลุ่มนี้ได้ค่ะ
ครับผม ทางโรงเรียนก็มีคำแนะนำฝากถึงน้องๆ นักเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ ก็คือขอให้เตรียมตัวมาให้พร้อมนะครับสำหรับการทดสอบ แล้วก็ควรจะมาถึงโรงเรียนก่อนเวลาสอบเล็กน้อย
อืม อันนี้สำคัญ
และที่สำคัญอีกอย่างคือ แต่งกายด้วยชุดนักเรียนให้เรียบร้อยครับ ดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ แต่ทางโรงเรียนก็เน้นย้ำมา
สำคัญมากเลยค่ะ เรื่องพวกนี้เพราะว่าการเตรียมตัวดีๆ การมาถึงก่อนเวลาเนี่ย มันช่วยลดความประหม่าหรือความกังวลที่ไม่จำเป็นได้เยอะเลยนะคะ
ครับ
ทำให้นักเรียนแบบว่าทำข้อสอบได้สบายใจขึ้น แสดงความสามารถได้เต็มที่ขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ส่วนการแต่งกายเรียบร้อย ก็เป็นการให้เกียรติสถานที่แล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีในการสอบด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อความแม่นยำของผลการประเมินนะคะ
อ๋อ คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
ใช่ค่ะ เพื่อให้โรงเรียนนำข้อมูลไปใช้วางแผนพัฒนาศักยภาพได้ตรงตามเป้าหมายจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ เอาละครับ งั้นขอสรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.1 โรงเรียนสามพาดพิทยาคารทุกคนนะครับ อย่าลืม วันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 โมงเช้า เรามีนัดทดสอบความรู้กันที่โรงเรียนนะครับ
ค่ะ
เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือเพื่อที่โรงเรียนจะได้รู้จัก แล้วก็วางแผนพัฒนาศักยภาพของพวกเราทุกคนได้อย่างดีที่สุดครับผม
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่าพอโรงเรียนได้ข้อมูลเบื้องต้นของนักเรียนไปแล้วเนี่ย เขาจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนหรือว่าออกแบบการเรียนการสอนในห้องเรียนที่มันแตกต่างกันออกไปยังไงบ้าง
นั่นสิครับ
หรือว่าการที่โรงเรียนเลือกให้น้ำหนักกับ4วิชานี้ตั้งแต่ต้นเนี่ย จะส่งผลต่อการเน้นย้ำทักษะเหล่านี้ในการเรียนการสอนตลอดช่วงมต้นยังไงต่อ
อืม
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าติดตามมากๆค่ะ ในการสานต่ออนาคตของนักเรียนรุ่นนี้ที่โรงเรียนสามพาดพิทยาคารนะคะ